L-S support หรือเสื้อพยุงหลัง เป็นอุปกรณ์พยุงหลังตั้งแต่ระดับเอวและก้นกบ ช่วยลดการทำงานของกล้ามเนื้อหลัง และจัดกระดูกสันหลังให้อยู่ในท่าที่ถูกต้องหลังผ่าตัด ประกอบด้วย2ส่วน เสื้อพยุงหลัง และสายรัด ระยะเวลาในการใส่อุปกรณ์ ใส่เมื่อผู้ป่วยต้องการลุก นั่ง ยืน เดิน ไม่ควรใส่เวลานอน เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ วิธีใส่อุปกรณ์ ให้ใส่ขณะที่ผู้ป่วยนอนหงาย จากนั้นชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง และให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัว ทาบเสื้อพยุงหลังไปที่หลังของผู้ป่วย โดยให้สังเกตว่าแผ่นบอกขนาดอยู่ทางด้านบน และอยู่กึ่งกลางกระดูกสันหลัง โดยขอบล่างของเสื้อพยุงหลัง อยู่บริเวณสะโพก สอดชายเสื้อพยุงหลังบริเวณใต้ลำตัวไปให้ได้มากที่สุด ให้ผู้ป่วยพลิกตัวนอนหงาย และดึงชายเสื้อพยุงหลังออกมา จากนั้นให้ผู้ป่วยเขม่วท้อง พร้อมดึงชายเสื้อทั้งสองด้านมาประกบกันให้แน่นกระชับ ดึงสายรัดมาประกบกันตรงกลางของเสื้อพยุงหลัง วิธีถอดอุปกรณ์ ให้ถอดอุปกรณ์ในท่านอนหงาย ปลดสายรัดบริเวณหน้าท้องออก จากนั้นให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัว และนำอุปกรณ์ออก